สวัสดีค่ะ My Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้เช่นเดิม ไมค์ก็จะพาลูกค้านะคะมาดูนะคะการแต่งรถนะ อันนี้ก็เป็นตัว New Ford Ranger XLT 2021 มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 900,000 นะคะ 2,000 บาทนะ ชุดงานที่ไมค์ให้กับลูกค้าวันนี้ก็เป็นชุดงาน F150 นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่เสร็จดี แต่ก็จะอัปเดตนะคะให้กับลูกค้าดูนะคะ แบบนี้ทุกๆคันเลยนะค่ะสำหรับตัวนี้ที่ไม้ได้เปลี่ยนไปเนาะ ที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวสกู๊ปอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะคะ สวยงามมากๆ จริงๆแล้วลูกค้าลังเลว่าจะเอาเป็นทรงฟิตดีหรือว่า ทรงตัวเตี้ยดี แต่พอดีว่าแบบว่ากลัวทางคุณแม่บ้านเนาะแบบไม่ถนัดถ้าเป็นทรงฟิตเพราะว่าถ้าฟิตอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ในส่วนตัวไฟนะไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้าน เพิ่มมิติให้กับตัวหน้ารถเนาะ ก็เหมือนคนน่ะถ้าแบบว่า แต่งหน้าไม่เขียนคิ้วเนาะมันก็ดูไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีให้กับเขาด้วย อันนี้ก็คือรอในส่วนของกระจังหน้านะคะ เราเพิ่งได้ทำสีให้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำสีเนาะมันจะ ไม่ได้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยแต่สวยนะคันนี้ ในส่วนตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำด้าน มาพร้อมตัวนี้เลยกันกระแทกนะคะเป็นสีบรอนซ์เงิน สวยงามนะคะไฟตัดหมอกเรามีอยู่แล้วเนาะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.2 แรงม้าก็ 160 แรงม้า เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ อันนี้คุมแต่งเองนะคะ ดูเลยนะคะรอบๆเลย ตัวซิลิโคนเนียนมากนะคะ ซุ้มล้อเป็น 6 นิ้วเห็นหมดนะคะ เก็บซิลิโคนเนียนทุกชิ้นงาน ในส่วนลายแม็กก็เป็นลายมาเวลนะคะขีด ออกเป็นสีเงินเงินเช่นกันเนาะเพราะรถเราเป็นสีบรอนซ์เงินก็ตัดกันสวย มาพร้อมกับตัวยาง Hankook AT2 เนาะสำหรับตัวนี้ ซีรีส์ยางก็ 265 นะคะทับ70 R16 สวยงามนะหมายว่าสวย เข้ากันอ่ะ สำหรับตัวนี้เป็นตัวโลโก้ เป็นสีเงินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวไมค์จะครอบเป็นสีดำด้านเนาะ เพิ่มความแบบว่าดุดัน เพราะไหนๆเราก็ปิดมาให้รอบคันแล้วแต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอใส่พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะเสร็จทุกอย่างนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวใส่เบ้ากันรอยให้กับลูกค้าตอนนี้ใส่แค่ครอบมือจับเฉยๆเดี๋ยวใส่เบ้ากันรอยป้องกันรอยขีดข่วนเนาะ ฟิล์มนะอันนี้ก็เซรามิก ส่วนมากไม้ก็ติดเป็นเซรามิกให้กับลูกค้าทุกคันเนาะ ค่ะ มาพร้อมกับตัวกันสาดทั้ง4ด้านเลย ในส่วนลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็ เลือกเองเนาะไม้แบบว่าส่งให้กับลูกค้าเลือก ลูกค้าก็จะเน้นในเรื่องแบบว่าเอ้ยน้องไม้ดูแบบว่าความเรียบร้อยตรงประตูให้พี่หน่อยนะว่าแบบมันมีแบบ จะแบบถลอกออกไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือไม้ก็ดูให้ครบหมดเลย ดูให้หมด จริงๆแล้วอ่ะตัวนี้เขาจะสาดมาตรงนี้นิดนึงเนาะแต่ลูกค้า request มาบอกว่าอุ้ยพี่ไม่ชอบอยากเอาไปอยู่ด้านหลัง ไม้ก็จัดให้ แล้วก็ส่งแบบไปให้กับลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าน้องไม้จัดไป เนาะอันนี้ฝาถังน้ำมันรอนะคะ รอตัวครอบแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมัน สำหรับภายในที่ไม้ติดตั้งให้ เพิ่มเติม ก็จะเป็นตัวกล้องบันทึก หน้านะคะ กล้องบันทึกหลัง แต่นี้คือต่อสายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอฟิล์มเซตตัวสักหน่อยนะ เดี๋ยวไมค์ก็จะติดตั้งให้กับลูกค้านะ ตัวนี้สามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้ ภายในของเราก็กว้างนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็พาดูข้างในเลยแล้วกัน พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ cruise control อะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย เนาะ ในส่วนตัวจอก็เป็นตัวจอ 8 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ iOS Android Auto ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีระบบนะคะ ตัวช่วยโทรฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาให้กับตัว XLT แล้วนะสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ระบบของเขาเลย เปิดตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็ควบคุมได้ที่ตัวพวงมาลัย อันนี้ไฟดับแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมีฉบับเต็มแหละ นะ รอแต่งเสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวลงเป็นฉบับเต็มให้นะคะ สำหรับคันนี้ก็คือไม้ใส่เป็นตัวพรม 5D ให้กับลูกค้าด้วยนะ ลูกค้า request มา ไม้ก็จัดให้ตามความต้องการเลย ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไม้ก็ใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เป็นตัวมือจับ ในส่วนด้านท้ายลูกค้าไม่ชอบเนาะในเรื่องตัวครอบไฟเนาะ ก็ไม่ใส่ แต่ที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เบ้ารองมือปลายดาบ พร้อมกับสติกเกอร์สาดโคน กันชนเดิมๆเซ็นเซอร์เดิมๆเนาะสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวรอ มาดูตอนที่เขาแต่งเสร็จเลยดีกว่าเนาะว่าจะสวยถูกใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าไม้ว่าสวยนะออฟโรด กำลังดีด้วย สีสวยอะแต่งออกมาแล้วแบบ ดูดีอะ ขับฟอร์ดไปที่ไหนก็ดูเท่ เนาะสำหรับวันนี้เนาะไมค์ก็จบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอดูคลิปที่แบบว่าฉบับเต็มนะคะ ว่าไมค์นะคะ จะมีอะไรให้กับลูกค้านะคะ คือเต็มๆเลย เพราะชุดแต่งคันนี้คือสวยมากจริงๆ แล้วลูกค้าแบบซื้อสดนะ เป็นลูกค้านะคะ มาจองกับไมค์นะคะ จากจังหวัดสุพรรณเลยเนาะ เป็นซื้อสดของคุณพี่ปีชานะ อันนี้ก็คือแบบว่าไมค์ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าพี่ปีชาแบบว่า ให้ความไว้ใจกับไมค์เนาะในเรื่องนี้แต่ไมค์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน คุมแต่งทุกชิ้นงาน เน้นในเรื่องรายละเอียดเนาะทุกๆอย่างเลย โอเคสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาจริงๆละเนาะ